แม่แม่ FC แฟนคลับ ข่าวดีข่าวเด่นนะคะ วันนี้ วัดท่ากระบือ 25 กันยา 2568 ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน พี่ไรอันกาจบัณฑิตนะคะ ว้าวว้าวว้าวชมพลีนะคะ ว้าวแม่แม่ FC แฟนคลับท่านไหนนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลไปเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะคะ แล้วพี่ไรอันกาจบัณฑิตหนุ่มน้อยหน้ามน คนขยันนะคะ คนน่ารักแชมป์ไม่หมดหนี้200 สมัยนะคะ โอ้ย เขาเรียกว่า ไม่ธรรมดานะคะ เยี่ยมจริง ๆ สุดยอดจริง ๆ เลย ขอบคุณแม่แม่ FC ค่ะที่มีโอกาสนะคะ ต้องไปเชียร์แล้วละค่ะ 25 กันยา วันนี้นะคะ ไม่ใช่ปลายปีค่ะ เมื่อวานนั่งดูทีวี ดีใจกับต้นข้าวมอบเงินรางวัล 5,000 บาทให้กับน้องเด็กป.6 เห็นแล้วซึ้งใจ เห็นไหมคะ สวยและมีน้ำใจมาก ๆ เลย 200 สมัยใหม่หมดหนี้ ต้นข้าว ร้องต้องรีบไป เหมาะสมกันปะทะกันแบบนี้สุดยอดทั้งคู่ พี่ไรอันก็เก่ง น้องต้นข้าวก็เยี่ยมวันนั้นไม่ได้ปะทะค่ะร่วมงานกันค่ะแม่แม่ FC วันนี้เดี๋ยวรอชมไลฟ์สดนะคะ ลพบุรี มาแสดงฟรีที่น่านมั่งว่านั่นนะคะ <laughs> ต้นข้าวเก่งมากเสียงเพราะเสนาะหู ผึ้งน้อยสองสู้สู้ค่ะ ได้ร่วมงานกับรุ่นใหญ่นะจ๊ะ <laughs> เอ้า <laughs> กับได้ร่วมงานกับรุ่นใหญ่จ้ะ <laughs> ไม่ได้ปะทะนะคะแม่แม่ ดีใจกับลูกสาวคนเล็กนะคะ ฝากลูกสาวคนเล็กนะคะ ให้กับพี่ชายที่แสนดีด้วยนะคะ รอชมไลฟ์สดค่ะจากน้าปานะคะ งานวันนี้เยี่ยมมากเลย เย้เย้เย้ดีใจนะคะกับน้องต้น โอ้ยนะคะ ดีใจนะคะ เวทีใหญ่นะคะ เป็นเวทีที่สุดยอดมากๆเลย ขอให้น้องต้นข้าวมีคนรักเพิ่มขึ้นเยอะๆนะจ๊ะมี FC เยอะๆ เหมือนพี่ไลอันเด้อ เห็นไหมคะ มอบน้ำใจให้กับน้อง 5,000 บาทนะคะ เยี่ยมมากเลยดีใจกับน้องต้นข้าวที่มอบให้กับน้องป.6 ไม่ใช่ว่าต้นข้าวจะให้ทุกคนนะคะ เพราะน้องต้นข้าว มาจากศูนย์ต้องเก็บสร้างอนาคตสร้างตัวเองด้วยนะลูกรักนะใช่จ้ะแต่น้องก็มีน้ำใจเนาะค่ะชอบน้องต้นข้าวมากค่ะ ต้นข้าวเก่งเสียงเพราะเสนาะหู เจอกับพี่ไลอันพี่ไลอันก็ร้องเพลงเพราะเสนาะหูเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างกันพี่ไลอันก็มีฝากความใฝ่ฝัน เหมือนต้นข้าวในวันนี้นะคะ หนูน้อยคนนี้ ไปดูตอนไมค์ทองคำเด็กน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวรักหนูมากๆเลย ขอหนูเข้มแข็งนะคะ สู้ๆค่ะน้องตองข้าว พี่ไลอันเก่งมากนะคะ ไม่ได้ปะทะไปร่วมงานกันเนาะ <laughs> แม่แม่ FC ใช่เลย คู่นี้เจอกันนะคะ มาทางเหนือมาทางเชียงใหม่บ้างนะวันนั้นน้องต้นข้าวอะค่ะ อยากให้ต้นข้าวไลฟ์สด เวลาออกงานคุณชุติมาบอกนะคะเนาะ วัดแตก FC เพียบใช่ FC ทั้ง FC น้องต้นข้าวแล้วก็ FC ของพี่ไลอันค่ะ วัดท่ากระบือนะคะ ว้าวว้าว อืมสองคนคือสุดยอดลูกทุ่งเสียง สวรรค์ของยุคนี้ใช่เลยจ้ะ สุดยอดมากๆเลยน้องต้นข้าว ต้นข้าวน่ารักมากพี่ไลอันก็น่ารักสุดยอด เช่นกันแอดยะอ่านจากคอมเมนต์แม่แม่ FC ผึ้งน้อยดังใหญ่แล้ว ใครก็ฉุดไม่อยู่ อนาคตราชินีลูกทุ่งแทนแม่ผึ้งแน่ ๆ เลยนะคะ <laughs> ทำ ฝากพี่ไรอันฝากต้นข้าวด้วยให้โรยชีวิตสวยงามแบบพี่นะเห็นไหมแอดย่าก็ว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ สุดยอดเลย FC กทมบอกว่าเมื่อไหร่ ต้นข้าวจะมากทมมั่งครับอยากรับชมชอบทั้งสองคนใช่ค่ะแอดย่าก็ชอบทั้งสองคน ก็น้องต้นข้าวนี่แหละประกวด ค่ะ กระแสลูกทุ่งกลับมานะคะอยากให้ สุดยอดเลย น้องเคยลำบากย่อมเห็นใจคนที่อยู่ในสภาพเดียวกัน ยินดีกับผู้ให้และผู้รับใช่ค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยแม่แม่ FC บอกไปไป <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดทั้งสองคนเลยใช่จ้ะ ลูกกตัญญูรู้คุณแบบเดียวกันนะคะแม่แม่ เก่งมากลูกราชนีผึ้งน้อยขอให้ถึงฝั่งฝัน เมื่อไหร่จะมาชุมพรวะนั้นนะคะ <laughs> เหมาะสมกันมากค่ะ ร่วมงานกันไม่ใช่ปะทะกันค่ะแม่แม่ FC ร่วมงานกันสุดยอดทั้งคู่เลยใช่จ้ะ <coughs> ไปให้สุดซอยเลย เชียร์ให้ต้นข้าวเด็กดีมีน้ำใจแบ่งปันใช่จ้ะ ไปเชียร์ต้นข้าวสาวน้อยมหัศจรรย์แล้วก็พี่ชายไลอัน เก่งทั้งคู่เลย ขอให้200สมัยเหมือนพี่เขานะนะคะ <coughs> เยี่ยมมากเลย เก่งจริงๆ เยี่ยมจริงๆ สุดยอด คลิปนี้แอดย่าก็ดีใจนะคะ น้ำตายังไม่แห้งเลยนะคะไป ดู คลิปเดิมนะคะที่ลูกอันนี้นะคะ ขอให้หนูสู้ๆนะคะ ไปเป็นกำลังใจทั้งสองคนเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ